<sighs> สวัสดียามเช้าเจ้า ตีห้าปลาย ตีสี่ปลายปี้ก็ปิ๊กยังคำก็เพิ่นก็โทรมาหาละ <laughs> แต่ว่าบ่ได้โทรหากัน โทรศัพท์เพิ่นเสีย บางวันก็โทรศัพท์ลุ บางวันก็คนโทรลุ <laughs> บางวันก็เปิ้นเป็นหัวใจเต้นแรงเจ้า เป็นหัวใจเต้นช้า เออ เป็นหัวใจเต้นแรง หัวใจเต้นเวย น้องเขยป่าสัก พ่อก๊ากาแฟกาดกองทรายก็เป็นหัวใจเต้นจ๊า อ่า ปี้น้องเขยเป็นหัวใจเต้นจ๊า ปี้สาวเป็นหัวใจเต้นเวย เฮานี่เป็นหัวใจเต้นธรรมดา แต่สุมาเต๊อะ ตี๋นจ๊า ตี๋นเตียวบ่ได้ <laughs> ได้ละเจ้ากาแฟ กว่าจะพร้อมทุกอย่างนี่ก็ทุลักทุเลเจ้า นั่งรถเข็นอยู่ จงได้กับมือ ตี๋นไปบ่ได้ ปากปกติอยู่ <laughs> ปากยังปกติอยู่เจ้า <laughs> แต่ว่าก็กาแฟเจ้า แต่ว่าก็เอ่อหื้อน้องกายถ่ายคลิป เฮาก็โหนขั้นไดขึ้นไปบนดาดฟ้า ก็อยู่ได้หลายชั่วโมงอยู่ ผ่อน้องกายเก็บหั้นเก็บนี่ เดี๋ยววันเสาร์นี้ขึ้นไปซ้ำแหมใหม่ แล้วก็อยู่หลายชั่วโมงอยู่เจ้า นั่งอยู่ต๋ามหน้าบ้าน หน้า หน้าห้องลูก แล้วก็เฮาก็ปิ๊กลงมาตังขั้นไดตังในบ้าน <laughs> เสียอัน ลงมาได้เกิ่งก๋างก็ เอ่อ มันมี มันมีฮาวเกาะ ลูกกรงมันเฮาเกาะได้เกิ่งเดียว ก็ลองนั่งลง นั่งลงแล้วก็เอาเบาะฮองก้น ลงมาเป๋นซี่เป๋นซี่ ก็ก็ง่ายกว่าเฮ้ย ง่ายกว่าอันเขย่งขึ้นไป ถ้าเฮาเขย่งนี่อัน ข้างนี้เฮา เฮาวางบ่ได้ เจ็บ ปะถ้าลูกบ่าวคนเก๊าปิ๊กมา อันนั้นเปิ้นเกยทำงานอยู่ตี้ศูนย์เจ้า ตี้ศูนย์ตี้หลังโรงพยาบาลนครพิงค์ ศูนย์ตี้หั้นจะมีหมด อุปกรณ์เครื่องใจ๊ของคนพิการ คนไข้ คนป่วย ไม้ก๊ำ รถเข็น รถเข็นคันนี้ก็มาจากหั้นเจ้า แล้วก็เปิ้นฮู้จักดูแลคนป่วย คนไข้ ก็อัน ถ้าลูกบ่าวอยู่นี่ มันบ่หื้อเฮาได้ติดรถเข็นอย่างอี้หรอก ไม่ใช่เฮาเดินละ จะมันเต๊อะ มันเดิน มันบ่เกี่ยวกับสุมาเต๊อะ บ่ใจ้เกี่ยวกับตี๋น มันเกี่ยวกับเส้นตังหลังปู๊น ก็หมอว่านะ ผ่าก็บ่รับรอง ว่าจะหาย ห้าสิบห้าสิบ หยิมหลานผ่ามันก็ยังเดือดว่าเจ็บอยู่ ใจ้หาย อืม หันเพื่อนฝูง หันบุญรัตน์ บุญรัตน์เมียชาญเปิ้นก็หน้าใสแข็งแรง สุขภาพเปิ้นแข็งแรงดี ก็ดีใจ๋กับเปิ้นเจ้า เปิ้นยังงามพริ้งอยู่เลย บุญรัตน์ บุญรัตน์นี่จื้อหยังก่อ รัตดาเจ้า รัตดา ชัยชมพู <laughs> ชัยชมพูนี่เปิ้นเป๋นนามสกุลของอันครูชาญนะเจ้า ของป้อหลวง ป้อขวัญพัด ของปี้ศรี <laughs> ชัยชมพู อืม อบอุ่นเจ้า บ่ได้ตื่นมาดังไฟหลายวันละ อากาศก็บ่ค่อยหนาวเต้าใด แล้วก็วันนี้ปี้ฮ้องลุกเจ๊าก็เลยลุกมาเหีย <laughs> ลุกมาดื่มกาแฟ น้องกายก็บ่ไปโฮงเฮียนได้สองวันละฮะ ป้าก็อยู่กรุงเทพฯ จ่ม ย่า วันก่อนว่าบ่สบาย เป๋นหวัด ฟุดฟิด อันนี้ก็แต๊เฮาหันอยู่ หันอาก๋านอยู่ แล้วตะวานี่ว่าออกไปแล้ว แต่งตั๋วออกไปละ ปิ๊กเข้ามา รถบ่มา ก็ตั๋วบ่โทรหาเปิ้นลอ แล้ววันนี้อย่างใดบ่ฮู้น่ะ ไป ไปบ่ฮู้น่ะ รถก็จ่ายหื้อเป๋นเดือน สตางค์ก็จ่ายหื้อเป๋นเดือน อาหารก็บ่เกยเดือดร้อน ก็แล้วแต่เต๊อะ บ่เฮียนหนังสือก็ทำงานแรงงานเอาเนาะ เยียะไฮ่เยียะสวน เยียะงานก่อสร้าง <laughs> โขมัน อยู่นี่เจ้า <laughs> โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีเจ้า